หลังจากที่ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่แล้ว การเดินทางในเช้าวันใหม่ก็ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง และเป้าหมายการเดินทางในยามเช้าของวันนี้ ก็คือจุดชมวิวสันไม้งาม ที่ตั้งอยู่ในหมู่บ้านประวัติศาสตร์บ้านช่องช้าง ในตำบลพรุพลีอำเภอบ้านนาสาร และจากคำบอกเล่าของคนในพื้นที่ การนำมอเตอร์ไซค์ที่ผมขี่มานั้นขึ้นไป อาจจะทำให้เกิดอันตรายขึ้นได้ ดังนั้นในวันนี้ผมจึงต้องพึ่งรถกระบะซะแล้วล่ะ แสงสลัวสีส้มอมฟ้า และอากาศเย็นในยามเช้า ทำให้ผมไม่ลังเลที่จะโดดขึ้นหลังกระบะ และปล่อยให้คนอื่นๆนั่งข้างในรถอย่างสบายใจ และเมื่อได้สัมผัสกับบรรยากาศหลังกระบะแล้ว ความทรงจำที่เคยหลับไหลในวัยเด็กก็ได้ตื่นขึ้นมา และอาจจะเป็นจุดรวมกันของเด็กบ้านนอกหลายๆคน ซึ่งไม่ว่าจะไปไหนนั้น ก็จะแย่งกันนั่งหลังกระบะ และไม่ว่าพ่อแม่จะเตือนเท่าไหร่ ก็ไม่มีความรู้สึกที่จะอยากเข้าไปนั่งข้างในเลย นั่นก็คงจะเป็นเพราะว่าที่หลังกระบะนั้นไม่มีอะไรมาปิดกั้น ทำให้พวกเราสนุกกันได้อย่างเต็มที่นั่นเอง และเมื่อตื่นขึ้นจากความทรงจำในวัยเด็ก เราก็ได้มาถึงจุดชมวิวสันไม้งาม โดยในวันนี้ผมได้มาที่นี่กับสมาชิกครอบครัวของแหม่ม แล้วก็มีเด็กชายวัยประถมที่ใครๆก็เรียกน้องคนนี้ว่าหมูปาม ที่ดูจะไม่ค่อยถูกกับการเดินขึ้นมาเที่ยวบนภูเขาสักเท่าไหร่ ในตอนแรก ผมคาดหวังว่าจะได้เห็นทะเลหมอกจากที่นี่ แต่ดูเหมือนมันจะไม่เป็นอย่างที่ผมคิดเลย ถึงจะเป็นอย่างนั้นก็ไม่เป็นไร ภาพของแสงอาทิตย์ยามเช้าที่ส่องผ่านแนวภูเขา ก็สะกดสายตาของผมได้อย่างไม่ยากเย็นนัก และเนื่องด้วยอยู่ในช่วงเสาร์อาทิตย์ ทำให้ที่นี่เต็มไปด้วยผู้คน โดยบางคนก็มากางเต็นท์อยู่ที่นี่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว และก็ยังมีอีกหลายๆคนที่ขึ้นมาตอนเช้าเหมือนผม และเมื่ออากาศเริ่มร้อน เราคงต้องโบกมือลาภูเขาลูกนี้ ตามใจน้องหมูปามเขาซะหน่อย และในฐานะคนที่พลาดวิวทะเลหมอกอย่างผม ก็คงต้องกลับมาที่นี่อีกครั้งอย่างแน่นอน และในตอนขาลง น้องของแหม่มก็ได้แนะนำให้ไปสถานที่หนึ่ง นั่นก็คืออนุสรณ์สถานบ้านช่องช้าง ที่ตั้งอยู่ที่โรงเรียนบ้านช่องช้าง หรือที่เรียกกันในอีกชื่อหนึ่งว่าค่าย ห้าศูนย์แปด และที่นี่เป็นอนุสรณ์สถานเพื่อรำลึกถึงวีรชนคนกล้า ที่จับอาวุธร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กันเพื่ออุดมการณ์ของสหายพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยในอดีต และเมื่อการสู้รบจบลงเหล่าสหายที่ได้แยกย้ายกันไปก็กลับมารวมตัวอีกครั้ง พร้อมกับนำกระดูกของพี่น้องที่เสียชีวิตไปแล้ว มาฝังไว้ที่ฐานปูนของที่นี่ แม้สงครามในอดีตจะก่อให้เกิดความสูญเสีย แต่สำหรับคนกลุ่มนี้เมื่อเวลาผ่านไป มันก็ทำให้ทุกอย่างกลายเป็นมิตรภาพที่สวยงาม และส่งต่อให้คนรุ่นหลังอย่างผมได้สัมผัส และตระหนักถึงคุณค่าของมิตรภาพ ในที่สุดก็ได้เวลาของมื้อเช้าสักที เราก็ได้กลับมากินติ่มซำกันที่ร้านฟู่ ที่ตั้งอยู่ที่อำเภอเวียงสะ ตำบลบ้านซ่อง ตามคำเรียกร้องของหมูปาม หลังจากที่เที่ยวกันจนเหนื่อย และมีอาหารแสนอร่อยอยู่ตรงหน้า ทุกๆคนก็ดูจะกระตือรือร้นกับการสั่งอาหารเป็นอย่างมาก และเมื่อได้ยินว่าผมเป็นเจ้ามือ หมูปามก็ไม่ทำให้ผมผิดหวังในมื้อนี้เลยจริงๆ และเมื่อหนังท้องตึง หนังตาก็เริ่มหย่อนไปตามสูตร ดังนั้นผมคงต้องของีบซะหน่อยแล้วล่ะ บรรยากาศที่แสนเงียบเชียบในตอนกลางวัน ทำให้ผมหลับยาวไปตื่นเอาตอนเย็นเลยทีเดียว และเมื่อตื่นจากการหลับทั้งวันที่ดูจะเกินพอดีไปสักหน่อยของผม เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น และเมื่อรับสายก็ได้ยินเสียงจากเพื่อนเก่า พร้อมประโยคคุ้นเคยว่า ยังไงเฮ้ย นั่นเป็นคำที่บ่งบอกว่าพวกเราคงต้องมาเจอกันอีกแล้วแหละ ผมนัดเจอกับเพื่อนๆที่อำเภอบ้านนาสาร และด้วยระยะทางที่ไม่ไกลจากบ้านแหม่ม ทำให้ผมมาถึงจุดนัดพบก่อน ถึงที่นี่จะเป็นจังหวัดสุราษฎร์บ้านเกิดของผม แต่ที่อำเภอนาสารก็มีคนดูออกว่าผมเป็นนักท่องเที่ยว และได้มีคุณลุงไบเกอร์คนหนึ่งที่กำลังวิ่งอยู่ เข้ามาทักทายผม พร้อมกับแลกเปลี่ยนความรู้เรื่องมอเตอร์ไซค์กันนิดหน่อย ทั้งๆที่ผมและแกไม่รู้จักกันมาก่อนเลย นั่นก็ทำให้ผมรู้สึกอบอุ่นหัวใจขึ้นมาทันที และเมื่อบทสนทนาของคนแปลกหน้าจบลง เพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันมาสักพักหนึ่ง ก็ได้เจอกันอีกครั้ง และก็คงไม่มีสถานที่ไหนที่จะเหมาะกับการสนทนาให้ออกรสออกชาติเท่ากับร้านหมูกระทะอีกแล้วล่ะ อาหารแบบเดิมๆ บวกกับเรื่องราวในวันเก่าที่มากองรวมกันบนโต๊ะ ก็นับได้ว่าเป็นส่วนผสมที่ลงตัวของชีวิตในวันนี้ เช้าของการเดินทางวันที่สี่ก็ได้เริ่มต้นขึ้น โดยวันนี้จุดหมายปลายทางของผมนั้นคือการมุ่งหน้าไปที่จังหวัดภูเก็ต และหลังจากที่จอดมอเตอร์ไซค์ทิ้งไว้เมื่อวานหนึ่งวัน วันนี้ผมก็ได้ขึ้นมาควบมอเตอร์ไซค์อีกครั้ง โดยมีเป้ใบอ้วนใบเดิมเกาะอยู่ที่หลัง แต่เมื่อต้องเดินทางในระยะแค่สองร้อยกว่ากิโล ทำให้เป้ใบเดิมก็ไม่ได้เป็นปัญหากับผมสักเท่าไหร่นัก ประกอบกับวิวสองข้างทางของถนนเซาเทิร์นซีบอร์ด และแสงแดดที่เบาบางยามเช้า ก็ดูจะเป็นใจให้ผมขับมอเตอร์ไซค์วันนี้ได้อย่างสบายเลยทีเดียว การเดินทางคนเดียวไม่ได้ทำให้ผมเหงาอีกต่อไป นั่นก็เพราะเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่างการเดินทาง ได้เข้ามาเติมเต็มจิตใจของผม และมันก็ทำให้อะไรๆที่อยู่ในตัวผมค่อยๆเปลี่ยนไป อย่างน้อยมันก็ทำให้ผมกินง่ายอยู่ง่ายขึ้น และไม่มีอาการเขินอายที่ต้องมานั่งริมฟุตบาทหน้าเซเว่นอีกต่อไป
ตอนนี้ก็ถึงภูเก็ตแล้ว เดี๋ยวเราก็ต้องเข้าบ้าน
แค่ชั่วอึดใจเดียวผมก็มาถึงภูเก็ตจนได้ และยังได้รับการต้อนรับจากเพื่อนบ้านสี่ขาอีกด้วย อันที่จริงแล้วสาเหตุที่ผมมาที่ภูเก็ตนี้ เพราะว่าผมมีงานที่จะต้องทำอยู่ ก็เลยหาเรื่องขี่มอเตอร์ไซค์มาจากกรุงเทพมันซะเลย การที่ต้องมาทำงานไกลถึงภูเก็ต สำหรับผมและทีมงานแล้ว มันก็เหมือนการพักผ่อนไปในตัว แต่เมื่อขึ้นชื่อว่างาน การที่ผมจะมัวแต่เที่ยวเล่นอย่างเดียวนั้นคงเป็นไปไม่ได้ งั้นคืนนี้ผมคงต้องเข้าไปดูงานหน่อยซะแล้วล่ะ หลังจากที่เมื่อวานได้เข้าไปทำงานจนเกือบเช้า วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมหมดเวลาในตอนกลางวันไปกับการนอน และเมื่อสะสางเรื่องงานเสร็จ ผมก็กลับมาเปิดหมวดนักท่องเที่ยวอีกครั้ง โดยเป้าหมายการเดินทางของผมในวันนี้ คือการไปตกหมึกกับทีมงานที่หาดป่าตอง แต่ก่อนหน้านั้น พวกเราคงต้องหาอะไรมาเติมเต็มท้องที่ว่างเปล่าซะก่อน
เลยละกัน สี่โมงเตรียมตัว
และเมื่อท้องอิ่มก็ถึงเวลาสี่โมงเย็นที่ทุกคนต้องเดินทางไปที่จุดนัดพบ บรรยากาศสองข้างทางที่ผมได้มาเห็นเองกับตา ช่างแตกต่างกับสิ่งที่ผมได้ยินมาซะเหลือเกิน บรรยากาศที่แสนเงียบเหงาได้เข้ามาแทนที่ความคลึกครื้นในอดีต ไม่เหลือร่องรอยของเมืองที่ได้ชื่อว่ามีนักท่องเที่ยวต่างชาติมากที่สุดของประเทศไทย และนี่ก็เป็นการมาภูเก็ตครั้งแรกในชีวิตของผม หาดป่าตองที่ผมเคยได้ยินว่ามีนักท่องเที่ยวต่างชาติมากมาย กลับดูเงียบเหงา ไม่เหมือนภาพที่ผมคิดไว้ในหัวซะเลย ในที่สุดก็ถึงเวลาขึ้นเรือที่ทุกคนรอคอย โดยการเดินทางในครั้งนี้ ผมได้ใช้บริการจากเพจ ตกหมึกดำน้ำโซนป่าตองแนวผ่อนคลายของพี่ฮกกี ที่จะใช้เวลาลากยาวตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่มเลยทีเดียว และเมื่อมาถึงกลางอ่าว พี่ฮกกีก็ได้เสนอโปรแกรมท่องเที่ยวที่พวกผมไม่อาจจะปฏิเสธได้ขึ้นมา และการที่จะได้ไปในสถานที่ที่ไม่คิดมาก่อน ก็ดูจะเป็นเรื่องที่นักเดินทางมือใหม่อย่างผมต้องวิ่งเข้าใส่มันอย่างแน่นอน
มีมีพร้อมอุปกรณ์ดำน้ำ
คืออุปกรณ์มีเลย ตอนนี้ใช่ไหม
มี
ตอนนี้เลยถ้าบวกเพิ่มเท่าไหร่พี่
ไม่มี
บวกเพิ่มพันหนึ่ง
เจบีแอลให้ด้วยเ
บวกเพิ่ม
ไปหาด
ผื่อเหงา
พันหนึ่ง
ฟรีดอมนะ ไม่ใช่หาดนี้ ไม่ใช่แถวนี้
อ๋อนี่เรา
อ๋อ
ขับอ้อมเนี่ย
ตกนี่ก่อนแล้วก็
หาดมันอยู่ตรงนู้น
ไปดำดูไหมพี่หรือยังไง
ขับอ้อมเขาลูก
ไม่
เอาแล้วปกติพี่ไม่ได้แบบทำเหรอครับ ไม่ไม่ได้แบบมาวิ่งเรือเงี้ยไหม
ไม่
อ๋อ
ผม
โควิดอะนะ
ก็ตัวทัวร์อะไรหลายอย่างมอไซค์เช่ารถเช่าผมเช่า
อ๋อเอามอเตอร์ไซค์เช่าก็เงียบเลยดิอย่างเงี้ยไหม
ก็ปล่อยของผมปล่อยยึดไปหลายครั้งแล้ว
อ๋อ
โอ้ ยาก
โรคระบาดได้นำความเสียหายมาสู่ผู้คนจำนวนมาก หลายคนต้องสูญเสียทั้งกิจการและทรัพย์สิน และยังมีอีกหลายคนที่ต้องสูญเสียชีวิตของคนที่รักไป และก็ยังมีอีกหลายๆคนที่ไม่ว่าจะสูญเสียอะไรไปสักเท่าไหร่ ก็ยังยืนหยัดเดินหน้าต่อไปเหมือนพี่ฮกกี แต่ถึงจะไม่มีโรคระบาด ยังไงพวกเราทุกคนก็ต้องพบกับความสูญเสียสุดท้ายของชีวิต นั่นก็คือความตายอยู่ดี แต่ก่อนที่จะถึงฉากสุดท้ายของชีวิตนั้น หากเรามัวแต่อยู่อย่างหวาดกลัว จนไม่เป็นอันทำอะไร มันก็คงเป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่ช่วงชีวิตหนึ่ง เราจะต้องหมดเวลาไปกับความหวาดกลัว และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอีกในวันข้างหน้า เราทุกคนก็คงต้องใช้ชีวิตเดินหน้าต่อไป และสำหรับคนที่ทำบาปไม่ขึ้นอย่างผม ที่ไม่ว่าจะตกหมึกยังไงก็ไม่ได้เลยสักตัว ก็คงต้องใช้วิธีเดินหน้าต่อไปของชีวิตในค่ำคืนนี้ ด้วยการยืมปลาของคนอื่นมากิน เพื่อให้ได้สัมผัสรสชาติของทะเลสดๆตามที่ตั้งใจไว้ การเดินทางได้นำให้ผมมาเจอกับผู้คนที่ไม่รู้จัก และเรื่องราวที่ไม่เคยคาดคิดมากมาย ถึงมันจะไม่ได้ทำให้ชีวิตผมยืนยาวขึ้น แต่มันก็ทำให้ผมมีความสุขในตอนนี้มากมายเหลือเกิน